สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาพบพ้อกันอีกแล้วกับ Rattana Schulz or รัสกี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้รัดกะอยู่ในครัวนะคะบ่ได้ไปไสค่ะอยู่ในครัวนะคะ มาเฮ็ดอีหยังอยู่ในครัวมื้อนี้รัดสิมาเปิดกล่องนะคะเปิดกล่องอันนี้กล่องอีหยังเป็นกล่องขาหมูค่ะพี่น้องค่ะเป็นขาหมู Schinken นะคะ ได้มาตั้งแต่ อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะได้มาตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ากะบ่มีเวลามาแกะกล่องนะคะบ่แกะกล่องกะเลยบ่ได้กินจักเทื่อค่ะพี่น้อง อันนี้มาจาก อันนี้เป็น Schinken ของประเทศ สเปนบอกสเปนเออมาจากประเทศสเปนนะพี่น้องคะอันนี้เขาหมักไว้ประมาณ 11 เดือน 11 Monate 11 เดือนค่ะ มื้อนี้ก็สิได้กินขาหมูนะคะ ขาหมู Schinken อันนี้นะคะ มาค่ะ ข้างในก็สิมีอีหยัง นี่ค่ะ ขาหมูอันนี้ แล้วก็สิมีแอปเถอะเน้นมา อยู่ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้มา นี่ค่ะ ก็ต้องมาประกอบอุปกรณ์สำหรับ เตรียมเพื่อที่จะ ง่ายในการหั่นขาหมู อันนี้ก็หมุนน็อตเข้าไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ประกอบขาตั้ง อันนี้ประกอบแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็จะ นี่ค่ะ สำหรับตั้งขา อันนี้สำหรับล็อกขานะคะ ตั้งขาใส่บล็อกแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ได้เวลาลงมือ หั่นค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเอาพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะ อันนี้มันจะเป็นพลาสติก กันไขมัน อันนี้มีดที่แถมมาค่ะพี่น้องค่ะ คมค่ะ ต้องระวังดีๆ อันดับแรกนะคะก็จะต้องตัดไขมันออกค่ะพี่น้อง ไขมันจะหลาย ตรงนี้กินบ่ได้เลย มันเป็นไขมัน นี่ค่ะ เนื้อข้างในเขาก็จะเป็นแบบยังสีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันหมักมา 11 เดือนแล้วเนาะ มันก็สิออกรสชาติเป็นคล้ายๆอีหยังเนาะ รสชาติคล้ายๆหมูเค็ม ได้ยินเสียงทอดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบ่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวไปนำ อันนี้หั่นไว้ถ้ากินมื้ออื่นเช้านะ เพราะว่าเช้ามาเดี๋ยวบ่มีเวลาหั่น หอม ตรงนี้ต้องตัดออกให้เบิดเด้อพี่น้อง ถ้าบ่นั้นมันจะกลิ่นคล้ายๆเหม็นเทียนน่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังดอก เขาเคลือบมา คนเยอรมันอีหลีเขาก็จะหั่นเข้ามาหาโตนะพี่น้อง หั่นอีหยังก็ตามเนี่ย เขาจะหั่นมีดเข้ามาหาทางเจ้าของ บ่ถนัดค่ะพี่น้องค่ะ หั่นบ่เป็น ย้าน ก็เฉือนไขมันตรงข้างนอกออกเรียบร้อยแล้วก็หั่นค่ะพี่น้อง บางๆค่ะพี่น้อง บางเฉียบนะ พอละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หั่นได้ส่ำนี่ค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ หั่นไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาพลาสติกมาซีลเก็บไว้นะ แล้วก็สิตั้งไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาพลาสติกซีลไว้นะ ด้านหลังก็บ่ต้องซีลหลาย เพราะว่าด้านหลังก็จะมีหนังหมูนะคะพี่น้อง ด้านหน้ามันบ่มีหนังหมู มันก็สิแห้งเร็ว ถ้าแห้งเร็วหลายมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้อง ต้องให้มันนุ่มๆ แหน่ อันนี้ก็ซีลไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ตั้งไว้จั่งซี้ หั่นขาหมูแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขาหมูชิงเคนนะคะ กะค่ำพอดีค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ พี่น้อง บางคนอาจสิว่า โอ้ย เอาขาหมูมาหั่นซื่อๆ ก็สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง กะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กะมันอาจสิมีทั้งคลิปมีประโยชน์แหน่ หรือว่าบ่มีประโยชน์แหน่ กะเอามาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะ มันกะคิดยากอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนสิเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปมาให้พี่ให้น้องได้ชมกันนี่มันกะคิดหนักคือกันเด้เนาะ กะจั่งใดกะอย่าเพิ่งว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง กะอย่าเพิ่งเบื่อกันนำ แล้วก็ฝากคลิปคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามให้นำแหน่ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มาเบิ่งคลิปกะสิบ่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีค่ะ